สุดท้ายก็คือนี่เลย กระเทียมเจียว มักหลายมักน้อยส่ำใดก็ใส่ เห็นบ่ อ้วนลั่วซะ เห็นบ่ อ้วนลั่วซะเพื่อนๆ เห็นบ่ พอดีแซ่บ กำลังแซ่บจ้า นี่ กินกับกะปิเวียดนัวๆ จั่งซี้ แซ่บ สบายดี อ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคน มา มา มาเด้อ มื้อนี้โบสิมาเฮ็ดเฝอสู่เพื่อนๆ กินเด้อ
สบายดี อ้ายน้องที่น่าฮักเมิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล มาเด้อ มาเบิ่งช่องอีโบ Channel
มาเริ่มค้างหม้อเลยจ้ะเพื่อนๆ หอมบัวแดงใส่จ้า ผู้ใดมีเตาถ่านเตาอิหยังหั้นนะ กะหมกใส่เอากะแฮ่งหอมเด้อซุมเจ้าเด้อ แต่ว่าอยู่ฮ่องกงมันบ่มีอันเตาถ่านเนาะ ข้อยก็เลยใส่เป็นหัวซี้แหละ บ่ได้หมกซ้ำ ต่อไปกะอ้อยจ้ะเพื่อนๆ อ้อยนี่ไผมีกะใส่ ไผบ่มีกะบ่ใส่กะได้เด้อ หัวผักบัวใหญ่จ้า หม้อฟดแล้วใส่กระดูกงัวลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ กระดูกงัวนี่ ใส่หลายแฮ่งดีเด้อ โบนี่สิใส่ส่ำนี้ เพราะว่ากระดูกงัวอยู่ที่ฮ่องกงนี่แพงหลายเนาะ กระดูกงัวนี่แพงกว่าซี้นซ้ำนะ แพงกว่าซี้นงัวซ้ำกระดูกนี่ ปิดฝาไว้จ้า ตุ๋นไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ บัดนี้นะ แล้วโบก็จะเอาซี้นพื้นท้องงัวนี่เนาะซุมเจ้า แล้วก็ซี้นขาลายงัวมาตุ๋นใส่นำกันเลย แซ่บๆ โลดจ้า หลังจากที่ตุ๋นซี้นขาลายแล้วก็พื้นท้องงัวเนาะ ซี้นพื้นท้องอะนะ ได้ประมาณ 45 นาทีแล้ว โบก็สิมาตักออกพักไว้เนาะ โบจะบ่ตุ๋นดนหลายเด้อ เพราะว่าคันตุ๋นดนหลายแล้วมันสิเปื่อยหลายแล้วมันสิบ่แซ่บหั้นนะ ตักเอาหอมผักบัวใหญ่นะ ที่ว่าไปต้มหั้นนะ เอาออกโลดตอนนี้นะ แล้วก็หอมผักบัวแดงน้อยนะ โบก็สิตักออกเนาะ เพื่อนๆ จ้า แล้วโบก็สิใส่ฮากผักชีเข้าไปพร้อมค่ะ เพื่อความหอมนะจ๊ะ
และโบก็จะมาใส่หัวไชเท้า หรือว่าหยังเกาะ แครอทขาวเนาะ โบจะเอามาใส่ในน้ำซุปไปนำ ในขณะนี้นะ
หัวไชเท้าโบสิตัดเป็นเปียงใหญ่ๆเลย เวลากินสิได้หย่ำตอนใหญ่ๆหวานๆ และในขณะนี้โบก็สิปรุงรสชาติแล้วเนาะบัดนี้เนาะ มักรสชาติจั่งใดก็ใส่เลยบัดนี้นะ ที่ขาดบ่ได้ของโบก็คือนี่เลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่แต่ตอนมาเข้านะ โบนะ โบก็สิใส่ประมาณ 3 บ่วง 3 บ่วงอันกาแฟเนาะ ใส่คะนอ โบจะใส่คะนอไป ประมาณ 2 บ่วงกาแฟ และโบก็จะเติมเกลือลงไป ประมาณบ่วงกาแฟหนึ่งเนาะ โบจะบ่เฮ็ดน้ำซุปเค็มปานใดเนาะ ซุมเจ้าเอ้ย เพราะว่าอันเผื่อเวลาอันโบไปปรุงอยู่ทางนอกอีกเนาะ โบจะมาเจียวกระเทียมจ้ะเพื่อนๆ เจียวใหม่ๆมันจั่งหอม แล้วโบก็จะมาเริ่มมาค้างหม้อน้ำเนาะ เพื่ออันเอาไว้ลวกอันเส้นเฝอนะซุมเจ้า ค้างหม้อน้ำลวกเส้นเฝอนี่ต้องอันคนละหม้อกับน้ำซุปเด้อ อย่าไปลวกอันเส้นเฝอใส่น้ำซุปเด้ มันสิเฮ็ดให้อันน้ำซุปเฮาอันเสียเด้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอันหมากแครอทสีขาวนี่นะ อันหรือว่าอันอิหยังเกาะ ภาษาไทยสิเอิ้นอันอิหยังเกาะ หัวไชเท้าเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสุกแล้ว ก็ตักออกจากอันหม้อเฝอเลยเด้อซุมเจ้าเด้อ ตักออกจากหม้อน้ำซุปโลด เส้นเฝอที่โบใช้ โบจะใช้อันเป็นของไทยเด้อ เป็นอันเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นสด ตัวนี้นะ ก็แซ่บคือกัน เหนียวๆนุ่มๆ โบจะขอเป็นพิเศษเส้นเฝอได้จักหน่อยเนาะ เพราะว่าอันอยากแฮง <laughs> เส้นเฝอสุกเรียบร้อยแล้ว เอาเส้นเฝอออกเลยจ้า และในขณะนี้เพื่อนๆมักแบบว่าอันอยากใส่ลูกชิ้นงัวบ่ หรือว่าใส่อันหยังซี้นะ ใส่อันยองัวบ่ หยังซี้นะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้เนาะในขณะนี้เนาะ ตักน้ำซุปใส่เลยจ้า โอ้ย น้ำซุประวังเด้อเพื่อนๆเอ้ย อันหม่องน้ำมันมันนี่นะ ไปเคลียร์ๆออกแหน่ โอเค ต่อไปก็ใส่หอมเลย หอมบั่วแล้วก็อันหอมป้อมเนาะ และสุดท้ายก็คือนี่เลย กระเทียมเจียว มักหลายมักน้อยส่ำใดก็ใส่ พร้อมเสิร์ฟจ้า เห็นบ่ เฝอง่ายๆ บ่ได้ยาก สูตรนี้แบบง่ายๆ เลยเด้อซุมเจ้าเด้อ ผู้ใดเฮ็ดก็ได้เนาะ สูตรนี้เนาะ โบขอกราบสบายดีอย่างเป็นทางการเด้อเพื่อนๆ มา มา มากินนำโบบัดนี้น่ะ และโบก็มีของแถมมานำจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า มีปลาหมึกกรอบ แล้วก็อันยองัวสีขาวเนาะ โบสิมากินกับเฝอ ใส่เข้าไปนำกันเลย แซ่บๆ โลด นี่ ปรุงก่อนเด้อ โบสิปรุงก่อนเด้อบัดนี้ หมากเผ็ดลงไปจ้า เผ็ดๆ โลด จั่งแซ่บ ใส่น้ำปลาจ้า ปรุงรสชาติเข้าไปเพิ่มอีกจ้า โอ้ย <coughs> โอ้ย สงสัยแซ่บแท้ๆ แหละเพื่อนๆ พริกไทยจ้า <coughs> ขอโทษเด้อเพื่อนๆ ไอ้ หมากเผ็ดมันฉุนแฮง นี่จ้า ซอสหมากเล่นศรีราชา ใส่หลายๆ โลด ที่ขาดบ่ได้กินกับผักสดก็คือกะปินี่เลยจ้ะเพื่อนๆ โบต้องกินกะปิ กินผักสดกับกะปิเด้อ โบนะ โบมักมักสุดๆ เลยแหละ กินเฝอกับใส่ผักเนาะ กับอันหยังเกาะ กับกะปิเวียด กะปิเวียดโบซื้อมาแต่อันลาวพุ้นนะ โบซื้อมาดนแล้วอันนี้นะ โบซื้อมาเก็บไว้ กินไปบักหลายๆ แล้ว เหลือส่ำนี้แหละเพื่อนๆ เอ้ย มา มาแซ่บนำกันบัดนี้นะเพื่อนๆ แซ่บๆ โลดจ้า แซ่บๆ นัวๆ โลด เห็นบ่ เฝอถ้วยใหญ่ๆ เดี๋ยวโบเอาเจียทิชชู่ก่อน เพราะว่าโบขาดเจียเสียสู้บ่ได้ หมักนาวบีบใส่พร้อมจ้าเพื่อนๆ ยั่วๆโลดเห็นบ่ นี่ หมักนาวกับน้ำหลายหลาย ว่ะ นี่ บีบหมักนาวใส่หลายๆ ถั่วงอกใส่จักหน่อยนึงถั่วงอกนี่บ่ใส่หลายดอก เพราะว่า เส้นมันก็อืดแล้วนะ มากินมาเด้เพื่อนๆเลยมากินน้ำโบเด้อ เห็นบ่อ้วนรั่วใส่เห็นบ่อ้วนรั่วใส่เพื่อนๆ เห็นบ่ พอดีแซ่บกำลังแซ่บจ้า หอมหอมหอมมักนาว อยากให้พี่น้องมากินน้ำโบเด้เนาะ คุณนะ พิเศษเด้ออันนี้เด้อพิเศษเด้อ โบสั่งเฝอพิเศษ <laughs> บ่แซ่บสิไปใส่พี่น้องเอ้ย สีมันก่อนเด้อ เติมน้ำปลาอีกหน่อยนึงอยากจาง โอ้รั่วซะพี่น้องเอ้ย คิดว่าได้แล้วแหละแบบนี้ แซ่บ ผักสลัดย่อเพื่อนเพื่อนเอ้ยผักสลัดย่ออันนี้ กินกับกะปิเวียดบ่ กะปิเวียดนี่นัวนัวเด้อเพื่อนๆเด้อ ขี้มูกเริ่มมาแล้ว เส้นมันก็สินุ่มๆเด้เส้นก๋วยเตี๋ยวไทยก็ได้ ขาลายงัวตุ๋นเนาะ ปลาหมึกกรอบ สั่งพิเศษใส่ปลาหมึกกรอบกับอัน ยองัว เหื่อเริ่มซัดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยกับเพื่อนๆหลายๆเด้อ เพราะว่าเวลาโบกินอันพวกก๋วยเตี๋ยวกินเฝออีหยังซี้นะ ต้องขบกระดาษทิชชู่ กับกินอันนั้น กินตำหมากหุ่ง บ่มีกระดาษทิชชู่บ่ได้ ขี้มูกย้อย ยองัว ซี้นสด ขาลายงัวโบต้ม โบตุ๋นบ่เปื่อยปานใด พอดีแซ่บ เปื่อยหลายแล้วมันบ่แซ่บเด้ มันยุ่ยๆ เหื่อซัดออกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำโบเด้อ โอ้ย ขี้มูกกะพอขี้มูก นี่ กินกับก้านผักบั่ว กินกับก้านหอมบั่ว นัวนัว กินกับหมากอันนี้พร้อม หมากมะระจีน สุดยอด บ่ เหื่อสัดออกหลายแท้หลายว่า เฝอสูตรนี้สูตรบ่มีสูตรตายโตเด้อ สูตรโบเองเด้อ คันเพื่อนๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดกินได้เด้อ สิใส่เป็นเส้นก๋วยจั๊บบ่ เส้นข้าวโป้งข้าวเปียกอิหยังก็ได้เด้อ เส้นหมี่บ่อิหยังซี้ก็ได้ แบบง่ายๆ โลด บ่ได้ยาก ผักอะไร คันไปกินเฝออยู่ลาวนี่ คันสั่งเฝอมาเนี่ย เขาเจ้าสิมีผักมาให้พร้อมเด้อเพื่อนๆ เด้อ กินเฝอลาวของแท้ต้องมีผักกับพร้อม มีผัก คุ้ยกินกับกะปิจั่งซี้ ก้านหอมบั่ว เยี่ยมนะ ปลาหมึกกรอบ เฝออยู่ลาวบางฮ้านก็มีใส่เด้อ ปลาหมึกกรอบนี่ บางฮ้านก็บ่มี บางฮ้านก็มีใส่ แซ่บ หอมป้อมเพื่อนๆ ผักชี ภาษาไทยเอิ้นผักชีเนาะ นี่ กินกับกะปิเวียดนัวๆ จั่งซี้ แซ่บ เข้ากันขนาด หมากถั่ว นี่ คุยจั่งซี้ กินเฝอต้องกินกับผัก จั่งแม่นเฝอแท้ คันมีลูกชิ้นอัน คืออยู่ลาวใส่เนาะ แฮ่งสิแซ่บ ลูกชิ้นอยู่ฮ่องกงบ่แซ่บปานใด บ่ค่อยมักกิน ลูกชิ้นเขาเจ้าสิจืดๆ บ่ค่อยมักปานใด ฮ้อนขนาดเพื่อนๆ มาแม่มากินซอยโบนะคุณนะ โบต้มบักหลายๆ ต้มแท้ต้มว่า โบต้มเทื่อหนึ่งนี่ต้มหลายเด้ เพราะว่าเอาไว้กินหลายมื้ออย่างซี้นะ เพราะว่าดนๆ ก็เฮ็ดเทื่อหนึ่งซี้นะ เฮ็ดครั้งหนึ่งก็ต้องให้มันคุ้มเลย อย่างประมาณนี้เนาะ หอมป้อมนี่ คุยกะปิกินแซ่บแซ่บ กะปิเขาเจ้านัวอีหลีเด้อ กะปิเวียดนี่นัวนัว หมากถั่ว ผัดใส่โลด ขาลาย แซ่บ น้องโบใส่ตอนบักหลายๆเพื่อนๆ <laughs> ตอนหลายกว่าเส้น หมากเผ็ดคุย แซ่บ ขี้มูกเริ่มมาแล้วเด้อบัดนี้ กัดหมากเผ็ดใส่ละ กัดปากตัวเอง เริ่มเผ็ดมาแล้วเพื่อนๆ เหงื่อก็ออกเต็มแล้วบัดนี้นะ แซ่บแซ่บ โอ้ย ซอรี่เด้อเพื่อนๆเด้อ มันเผ็ด มันแซ่บ หอมป้อมนี่กินกับกะปิแซ่บแซ่บ ໝາກອັນນັ້ນເພື່ອນໆ หัวไชเท้า หวานจ้า โอ้ย เผ็ด ขออภัยນຳເດີ້ເພື່ອນໆເດີ້ มะระจีนกรอบๆ เฝอ สุดยอดเลยเพื่อนๆ ເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອສັດອອກວ່າຊັ້ນ ພຶດໆ. ຂອບໃຈເພື່ອນໆທີ່ຕິดตามຮັບຊົມຈົນຈົບ ແລ້ວກະຄັນເພື່ອນໆທ່ານໃดມັກກະລອງໄປເຮັດກິນເບິ່ງເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າແກ້ວລັດສະໝີ ສີວິໄຊ ກໍຂໍຈົບໄປແຕ່ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ເພື່ອນໆເດີ້. ຂໍຂອບໃຈເພື່ອນໆທຸกคนທີ່ຕິดตามຮັບຊົມເນາະ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂບຮັກເພື່ອນໆທຸกคนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆ ໂບຮັກເພື່ອນໆທຸกคนเด้อ บ๊ายบาย ຂໍຂອບໃຈ บ๊ายบาย ໂບກິນຕໍ່ກັນ.